สวัสดีครับ อยู่กันในเกม Pixels NFT กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้ไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ โอเคครับ หลังจากที่มี AMA นะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนาะนะครับ ที่ทางตัวเกมเองนะครับเขาก็บอกว่าจะมีการอัปเดตใหญ่ช่วงนี้นะครับ อยู่เรื่อยๆนะครับ ก็ปรากฏว่าเรามาดูที่ปฏิทินนะ เรามาเช็คตรงนี้นะครับนะตรงนี้นะ อยู่ที่กลางเมืองนะครับนะเรามาดูตรงนี้ พอเราเช็คปฏิทินนะครับ ก็จะมีเรื่องที่น่าสนใจนะครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่เรามาดูในส่วนของ gameplay นะครับ วันที่ 28 กุมภานะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับ เขาบอกว่าจะมีเรื่องของการมิ้นสัตว์เลี้ยงนะครับ เขาใช้คำว่า Pixels Pet Mint นะครับ ดูดีครับ น่าสนใจมากเลยนะครับ วันที่ 28 นะครับ เท่ากับว่าวันที่ 28 เนี่ย จะมีการมิ้นของตัวละครของตัวสัตว์เลี้ยงนะครับนะเขาบอกว่า ทั้งหมดจะมีอยู่แค่ 3,000 แคปซูลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็น limit นะครับ ต้องบอกว่าเป็น limited edition เลยนะครับ ตัวนี้นะ ก็เดี๋ยวจะต้องดูกัน แต่เขาบอกว่าการมิ้นเนี่ยจะเปิดเพียงแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น แต่ผมเข้าใจว่าน่าจะหมดก่อนอยู่แล้วนะครับนะคือจากการที่เคยสัมผัสจากเกมอื่นๆมานะครับ เวลาที่เขาบอกว่า 24 ชั่วโมงตัวนี้แป๊บเดียวหมดครับ และตอนที่เขาบอก AMA ใช่ไหมครับ ว่าวันหนึ่งอ่ะมีคนเล่นหลักแสนใช่ไหม แล้วคิดดูดิครับว่าตัวแคปซูลมีแค่ 3,000 แคปซูลเนี่ยนะโอ้มันต่างกันเยอะมากเลยนะครับ กับจำนวนผู้เล่นคิดว่าน่าจะหมดแบบเร็วมากๆเลยนะครับ แล้วก็ราคา 1 แคปซูลเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ 500 พิกเซลนะครับ500 ดอลลาร์พิกเซลนะครับนะก็เตรียมดอลลาร์พิกเซลให้พร้อมนะครับนะเตรียมไว้เลยนะครับ500 เหรียญพิกเซลนั่นเองนะครับ แล้วก็ในวันที่ 29 ใช่ไหมครับก็คืนวันพุธอ่ะนะครับ หรือว่าเช้าวันพฤหัสนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ AMA อีกครั้งหนึ่งนะครับนะตรงนี้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมมาพูดอีกทีหนึ่งเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ อันนี้น่าสนใจตรงที่ว่าหลังจากที่ มีการ มิ้นสัตว์เลี้ยงแล้วเนี่ยนะครับ เขาน่าจะมีพูดถึงอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันน่าติดตามมากเลยนะครับถ้าเกิดว่า ไม่ติดอะไรนะครับผมก็จะพยายาม มาฟังแล้วก็มาสรุป ใจความสำคัญให้กับเพื่อนๆเหมือนคลิปที่แล้วแหละ นะครับ โอเคเนาะก็มีคนสนใจ ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะจากการทำครั้งที่แล้วนะครับ โดยประมาณเนี่ย เขาช่วง AMA เนี่ยประมาณสัก1ชั่วโมงนะครับ ก็เอาตัวละครนะครับมาไว้ที่ theater ได้เลยนะหรือโรงหนังนั่นแหละนะครับ ก็จะได้Energy ฟรีไปนะครับประมาณ1ชั่วโมงนะครับแต่ว่า มันต้องเปิดค้างไว้นะแล้วส่วนใหญ่เปิดค้างไว้มันจะหลุดใช่ไหมครับ นะก็อาจจะเป็น อุปสรรคสำหรับคนไทยนิดนึงเพราะว่ามันเป็นช่วงแบบช่วงตี 3อ่ะนะครับช่วงคนกำลังนอนก็คงคิดว่าคงไม่มีใคร ตื่นขึ้นมา ออนสักเท่าไหร่หรอกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเปิดทิ้งไว้นะครับ คิดว่ามีโอกาสหลุดค่อนข้างสูงผมเองก็เปิดทิ้งไว้ครับ เช้ามาก็อ้าวเห็นว่ามันหลุดนะครับก็ไม่ได้ energy ไปนะครับอ่ะแต่ว่า คลิปนี้ก่อนนะครับทีเด็ดเลยก็คือ เรื่องของการ มิ้นสัตว์เลี้ยงนะครับนะจะเข้ามาพรุ่งนี้แล้วนะครับวันที่28 กุมภานะครับนะคราวนี้ในเรื่องของเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยผมพาเดินไปดูนิดนึง นะครับก็คืออยู่ตรงนี้ ในคลิปก่อนเนี่ยผมเคยพูดไปแล้วนะครับตอนที่สรุปเกี่ยวกับ AMA เนาะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ย นะครับ จะมีผลต่อ ความสามารถของเรามากเลยเขาบอกว่า จะมีอรรถประโยชน์หลายอย่างเลยหลายด้านเลยนะครับ อาจจะเป็นเรื่องของความสามารถต่างๆและที่สำคัญนะครับ ในอนาคตเนี่ย เราเอาสัตว์เลี้ยงเนี่ย ไปต่อสู้ได้นะครับเข้าไปดันเจียนได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะคราวนี้เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเนี่ยให้เดินมาทางขวาขวาหน่อยจะเจอร้าน ที่เขียนว่าเพชรนะครับหรือ pet shop ตรงเนี้ยนะครับ เราเดินเข้าไป ช่วงนี้จะโหลดนานนิดนึงนะเพราะว่า ผู้เล่นเยอะมากเลยครับทั้งตอนกลางวันตอนกลางคืนเลยนะผมลองเข้าดูแบบโอ้โหเยอะมากเลยอะนะครับอ่ะพอเข้ามาตรงนี้เนี่ยนะครับ ทั้งหมดตรงนี้นะครับมันจะเกี่ยวกับพวกสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลยนะครับอุปกรณ์ต่างๆเนาะนะครับการฟักไข่ด้วย นะครับแล้วก็น้ำยาต่างๆด้วยช่วงนี้น่าจะมีพวกการ drop ของเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเยอะหน่อยเดี๋ยวผมลองมาคุยกับคนนี้ก่อนนะ โอเค อันนี้ยังน่าจะเหมือนเดิมอยู่นะครับ ยังไม่มีอะไร แต่ว่าที่สำคัญก็คือ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ ผมอ่านนี่ก่อนนะ อันนี้น่าจะเป็นข้อความเก่าด้วยว่าผมไม่แน่ใจนะ เขาบอกว่าการมิ้น สัตว์เลี้ยงใหม่เนี่ยนะครับใช้ 8,200 พิกเซล นะครับอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ผมไม่แน่ใจตรงนี้อาจจะไม่อัปเดตแต่เดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้นะ ว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าเขาเขียนไว้เลยนะชัดเจนนะครับว่า ราคา 1 แคปซูลนะครับ อยู่ที่ 500 ดอลลาร์พิกเซลนะครับ หรือ 500 เหรียญนั่นแหละ นะครับ อันนี้น่าจะยังไม่มีอะไรนะ น่าจะเหมือนเดิมโอเคนะครับ ก็ ประมาณนี้แหละ นะครับ ผมคงไม่ไป พูดถึงราคาเหรียญพิกเซลเท่าไหร่นะครับ เนาะเพราะว่า อย่างที่เคยบอกไว้ว่า ถ้าเกมดีคนสนใจก็ราคาเหรียญก็คงขึ้นแหละนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเกมไม่ดีนะครับ ผลตอบรับ ออกมาไม่ดีเนี่ยนะครับ ก็คิดว่าราคาก็คงลงแหละนะแต่ว่า ช่วงนี้เนี่ย ราคาน่าจะโอเคอยู่นะครับ เนื่องจาก ช่วงนี้ตลาดคริปโตค่อนข้างที่จะ ไปในทางที่ทางขึ้นเนาะ นะครับ แล้วก็ สำหรับตัวเกมนี้เองเนี่ยนะครับ เหรียญพิกเซลเองก็จำเป็นต้องใช้ในการมิ้นแคปซูลด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคิดว่าก็ราคาน่าจะไม่ลงแหละช่วงนี้นะครับ น่าจะไม่ลงแหละ นะ แต่ถามว่าจะขึ้นหรือคงที่อันนี้ตอบไม่ได้เนาะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมาดูนะครับ ว่าใครจะได้บ้างแต่ ผมคิดว่า ผมเองน่าจะไม่ได้อะเพราะว่าดูแล้ว มีแค่ 3,000 แคปซูลเองแต่คนเล่นเนี่ย เป็นหลักแสนเลยอะนะครับ โอกาสค่อนข้างน้อยเหมือนกันนะครับ แล้วก็นิดนึงละกัน 3,000 แคปซูลตัวนี้มันเป็น 3,000 แคปซูลที่ limit หลังจากนั้นเนี่ย จะมีการเข้าใจว่าจะเอามามิ้น หรือมาผสมกันได้ นะครับ เหมือน 3,000 ตัวเนี้ยนะครับ เป็น 3,000 ตัวแรก นะครับ เท่านั้น นะเหมือนเป็นต้นกำเนิดอะของสัตว์เลี้ยงในเกมนี้ และหลังจากนั้นก็จะเป็นลูกหลานของ 3,000 ตัวนี้แหละนะครับ อันนี้ตามที่เข้าใจอย่างนี้นะ โอเค ก็เดี๋ยวรู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาว่ากันอีกทีนึงเนาะโอเค งั้นก็อัปเดตข่าวสารประมาณนี้แล้วกันนะครับ โอเค ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ โอเคครับ สวัสดีครับ